น้องสาวเราขยันแบบนี้เนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
อืก็ทำรายงานวิชาภาษาไทยค่ะ
ขยันจริงๆว่าแต่ว่าทำเรื่องอะไรนะ เอ๊ะ น้องแนน
อืม
คำเนี้ยเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย
คำไหนคะ
เนี่ยกิตติมศักดิ์เนี่ย
เอ้าพี่นัทกิตติมศักดิ์เขาก็เขียนกันแบบนี้ละค่ะ
ไม่ใช่คำว่ากิตติมศักดิ์น้องแนนสังเกตดีๆสิจ๊ะว่าเนี่ยเขียนผิดตรงไหน
ผิดตรงไหนล่ะคะ
ดูดีๆดูดีๆกิตติมศักดิ์
อืม ก็ถูกไม่ใช่เหรอ
ไม่ถูกจ้ะถ้าเกิดเขียนให้ถูกต้องเนี่ยกิตติมศักดิ์เนี่ยต้องมีต่อเต่าสองตัว
อืมแนนเขียนผิดเหรอคะ
ใช่แล้ว
จริงเหรอ ไม่จริงมั้ง
คำว่ากิตติมศักดิ์เป็นอีกคำหนึ่งนะครับที่เขียนผิดกันไปได้หลายแบบ อย่างเช่น กิติมศักดิ์มีต่อเต่าตัวเดียวหรือกิตติมศักดิ์มีต่อเต่าสองตัว แต่เอ๊ะแล้วแบบไหนล่ะครับที่เขียนถูก ถ้าหากเราจะอธิบายเรื่องนี้ก็ต้องยึดกฎของการใช้ตัวสะกดที่มีอักษรซ้ำและอักษรซ้อนมาอธิบายร่วมด้วย ลองดูตัวอย่างคำสามคำนี้นะครับ ในกรณีที่อักษรซ้ำตัวหลังไม่มีสระกำกับ ให้ตัดตัวอักษรที่ซ้ำออกตัวหนึ่งเป็น เช่น กิจกรรม นิจศีล จิตวิทยา สังเกตนะครับไม่ต้องประวิสัญชนีแต่ต้องออกเสียงอะ แต่ถ้าอักษรซ้ำตัวหลังมีสระกำกับอยู่หรือมีตัวสะกดก็สามารถซ้อนตัวอักษรอีกตัวหนึ่งได้เช่น ดังนั้นคำว่ากิตติมศักดิ์คำนี้ไม่ต้องตัดต่อเต่าออกเพราะต่อเต่าตัวหลังมีสระอิกำกับอยู่เช่นเดียวกับคำว่าจิตตานุภาพก็เข้าหลักการเดียวกันให้คงต่อเต่าไว้สองตัว คราวนี้มาดูความหมายของคำว่ากิตติมศักดิ์กันบ้าง คำว่ากิตติเป็นคำนามหมายถึง คำเล่าลือคำสรรเสริญส่วนคำว่ากิตติมศักดิ์เป็นคำวิเศษหมายความว่า ยกย่องเพื่อเป็นเกียรติยศ เช่นปริญญากิตติมศักดิ์ หรือสมาชิกกิตติมศักดิ์เป็นต้น ทบทวนอีกทีนะครับคำว่ากิตติมศักดิ์ต้องเขียนแบบนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีสระกำกับอยู่หลังตัวต่อเต่าหรือพยัญชนะอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องตัดอักษรซ้อนออก
อืม เก่งมากจ้ะเขาก็มีวิธีการจำหรือว่าวิธีสังเกตเหมือนกันก็คือให้สังเกตตัวสระนี่เช่นคำนี้เห็นเปล่าคำว่ากิตติมศักดิ์เนี่ยต่อเต่าตัวที่สองเนี่ยเขามีสระอิกำกับเพราะฉะนั้นต่อเต่าตัวแรกก็ต้องคงไว้
อื
เห็นไหมไม่ต้องตัดสังเกตที่ตัวสระนั่นเอง
ม
ว่าแต่ว่าไม่มีคำอื่นอีกไหมแนนที่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ที่พวกเราชอบใช้กันผิดอ่ะ
อืมมีค่ะคำว่ากิจจลักษณะค่ะ
กิจจะลักษณะ
อืมวันก่อนนะแนนเถียงกับยายก้อยแทบตายแหละว่าเขียนยังไงกันแน่
เถียงกันเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห อยากรู้จริงๆน้องสาวเราที่ไปเถียงกับเขาเนี่ยคำว่ากิจจลักษณะของเราอ่ะเขียนยังไงสะกดยังไง
ของแนนล่ะคะก็สะกดว่ากอไก่สระอิจอจานลอลิงไม่หันอากาศกอไก่สอฤษีแล้วก็นอนเนสระอะค่ะ
กอไก่สระอิจอจานลอลิงไม่หันอากาศกอไก่สอฤาษีนอนเนสระอะสะกดแบบนี้เหรอ สะกดแบบนี้นะกล้าไปเถียงเขา
อืม
จริงเหรอ
ทำไมคะไม่ถูกเหรอ
ก็ผิดด้วยดิ
พี่ดอ
ผิดเยอะด้วย
เหรอคะ
ผิดทั้งสองจุด
ตรงไหนบ้างอะคะ
นี่ถ้าเป็นคำว่ากิจจลักษณะเนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องเลยนะต้องมีจอจานสองตัว
อืม
แล้วก็มีสระอะด้วย
เหรอคะ
โถ ดูสิอุตส่าห์ไปเถียงกับเขาผิดเต็ม
อุ้ย
จริงๆแล้วยังมีการใช้คำสองคำนี้ผิดอยู่เป็นประจำนะครับคำที่ถูกต้องต้องเขียนว่า ต้องมีจอจานสองตัวและต้องประวิสัญชนีด้วยเสมอ คำว่ากิจจลักษณะเป็นคำสมาส คำว่ากิจจะเป็นคำที่ใช้ในคำกลอนมิได้ใช้ในความหมายทั่วๆไป พบได้ในหนังสือชุมนุมตำรากลอน มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่ากิจ ซึ่งเป็นคำนามเมื่อสมาสกับคำว่าลักษณะ เป็นกิจจลักษณะ หมายความว่าเป็นการเป็นงานเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคำว่ากิจจลักษณะจึงเป็นคำยกเว้นจากกฎของการใช้ตัวสะกดที่มีอักษรซ้ำหรืออักษรซ้อน ด้วยเหตุนี้เองครับ ทบทวนอีกทีนะครับคำว่ากิจจลักษณะต้องเขียนแบบนี้ครับ มีจอจานสองตัวและประวิสัญชนีด้วยเสมอ เป็นไงเข้าใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นของน้องแนนสะกดผิด สะกดเป็นกิจลักษณะของยายก้อยก็สะกดถูกสิจ๊ะ
ไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อ้าว
ของยายก้อยเนี่ยนะคะสะกดว่ากิจจลักษณะมีจอจานสองตัวแต่ไม่มีสระอะค่ะ
เอา กอไก่สระอิจอจานจอจานลอลิงไม้หันอากาศกอไก่สอฤษีนอนเนนสระอะอู้ น้องแนนลองสังเกตสิคำคำเดียวเนี่ยแต่เขียนแล้วก็คนเข้าใจผิด ต้องสามแบบ
อ้าวพี่นัทคะแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคำไหนสะกดถูกคำไหนสะกดผิด
ถ้าอย่างของเราเนี่ยเราก็เปิดหนังสือดูเลยใช่ไหมแต่พี่นัทว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเนี่ยนะอย่างแรกเลยพี่นัทว่าเราน่าจะเป็นคนช่างสังเกตการใช้ภาษาก่อน
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้ทุกๆบ้านที่โรงเรียนแล้วก็ที่สำนักงานเนี่ยน่าจะมีคู่มือแบบนี้นะแบบที่น้องแนนเอาไว้ทำรายงานเนี่ยประจำไว้ที่นั่นเลยถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาเขียนเอกสารเจอคำที่ข้องใจหรือว่าน่าจะเขียนผิดก็สามารถเปิดหาคำตอบได้เลยเนาะ
อืม
แล้วว่าแต่ว่า รายงานกิตติมศักดิ์ฉบับนี้ใกล้เสร็จหรือยังจ๊ะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะหน้าสุดท้ายแล้วพี่นัทมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่นัทว่าจะชวนน้องแนนไปว่ายน้ำอ่ะสนใจหรือเปล่า
สนใจค่ะ
งั้นเร็วๆนะ
อุ้ยจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวค่ะรอแนนหน่อยละกัน
อ่านหนังสือรอก็แล้วกัน